ในการบิดหรือการทวิสเมนูของแต่ละคนก็มีรูปแบบแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเมนูผัดไทยเนี่ยครับก็ทำได้หลายแบบทีเดียวนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะแยกส่วนที่เป็นไข่ของผัดไทยออกมาทำเป็นไข่เส้น ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นส่วนที่เรามาทำกันก่อนแล้วกันนะครับ ใช้ไข่ทั้งหมดสองฟองนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ ตีให้เข้ากัน ตัวไข่เส้นวันนี้นะครับ กระทะที่เราใช้ต้องเป็นกระทะเคลือบกันติดนะครับ พลใช้ไฟกลางๆครับ ไม่ต้องร้อนมากนะครับ กระทะนอนสติ๊กเนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าทำให้อาหารไม่ติดกระทะนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย ที่สำคัญใบนี้ครับ เคลือบถึง สาม ชั้นทีเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงกันการขีดข่วนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับ เราจะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เช็ดไปทั่วๆกระทะครับ เราต้องการให้น้ำมันบางๆเท่านั้นนะครับ หลังจากที่กระทะร้อนนะครับ แล้วก็กรอกเป็นแผ่นบางๆครับ พอเขาเริ่มที่จะสุกนะครับ เราเอาออกจากความร้อนก่อนนิดนึงนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ผมเตรียมกระดาษสองแผ่นไว้ครับ เดี๋ยวเราจะวางไข่ไว้ด้านในและปิดลงไปนะฮะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเขาโดนลมเดี๋ยวเขาจะแห้งกรอบครับ ทำซ้ำครับ พักเขาไว้ข้างๆตัวนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทอดตัวไส้ส่วนที่เหลือกันนะครับ ผมจะนำเต้าหู้ไปทอดก่อนให้กรอบเล็กน้อยนะครับ ในส่วนประกอบของเรามีกุ้งด้วยนะครับ ซึ่งกุ้งของเราเราหั่นเป็นเต๋าเล็กๆก็ได้นะครับ เอาละครับ พอเต้าหู้ของเรา กรอบและสีสวยแล้วนะครับ ก็เอาขึ้นมาพักครับ ในการผัดตัวไส้ควรใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ เพราะเหมือนไส้ผัดไทยเนี่ยเขามีแต่ส่วนประกอบดีๆทั้งนั้นเลย เปรียบประหนึ่งว่าอาหารน่ะเขารักเรานะครับ อย่างถั่วงอกเองก็มีใยอาหารนะครับ หรือว่าหอมแดงกระเทียมก็มีซีเลเนียมที่ให้ประโยชน์กับร่างกายนะครับ เราเพิ่มคุณค่าให้อาหารเขารักเรามากขึ้น โดยการใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ เพราะน้ำมันรำข้าวมีสารจากธรรมชาติอย่างโอริซานอลซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังช่วยลดเจ้าคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยครับ ดังนั้นนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการใส่น้ำมันรำข้าวลงในกระทะก่อนเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ พอน้ำมันของเราร้อนแล้วครับ เราก็ใส่นะครับกระเทียมครับ หอมแดง แล้วก็หัวไชโป๊ครับ ก็ผัดทั้งสามอย่างนะครับ ให้พอหอมดีครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่เนื้อกุ้งลงไป ซึ่งพลหั่นไว้เป็นเต๋าเล็กๆนะครับ เราปรุงรสด้วยน้ำตาลครับ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ สองอย่างเท่านั้นพอนะครับ พอทุกอย่างหอมดีแล้วนะครับอ่ะยกออกจากความร้อนนิดหนึ่งนะครับ ใส่ถั่วงอกลงไปครับ ตามด้วยแครอทซอยครับ กุ้ยช่าย แล้วก็เต้าหู้ที่เราพักไว้ครับ อ่าครับเอากลับไปตั้งความร้อนเล็กน้อยเท่านั้นพอนะฮะเคล้าเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ สุดท้ายนะครับก็ปิดไฟครับแล้วก็ใส่ถั่วป่นลงไปครับ คนให้เข้ากันแล้วเราต้องพักให้เขาเย็นตัวลงก่อนที่จะนำไปห่อในแป้งเปาะเปี๊ยะนะครับสำหรับซอสนะครับ ตั้งไฟเลยครับ หาแล้วครับพอเดือดละลายเข้ากันดีแล้วพลปิดความร้อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพักให้เขาเย็นลงนะครับใส่พริกป่นลงไปครับ ตอนนี้เขาจะเหนียวประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงแล้วจะเหนียวขึ้นอีกครับเอาละครับตอนนี้ไส้ของพลก็เย็นลงแล้วเดี๋ยวสำหรับตัวไข่นะฮะที่เราม้วนไว้เมื่อกี้นี้นะครับเราก็ซอยครับผมซอยเป็นเส้นๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ไข่เส้นของพลพร้อมแล้วเครื่องก็พร้อมแล้วเรามาห่อกันเลยดีกว่าครับ ตรงริมแป้งเนี่ยนะฮะเราทาไข่ไก่ลงไปเล็กน้อยนะครับจะได้พับติดได้ง่ายครับ น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับเราค่อยๆเอาเปาะเปี๊ยะของเราลงทอดครับ ทอดให้แป้งของเราสีเหลืองสวยนะครับก็ใช้ได้แล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าไส้ข้างในเนี่ยเขาสุกหมดแล้วนะครับ เอาละครับเปาะเปี๊ยะพลก็เสร็จแล้วน้ำซอสของเราก็เย็นลงแล้วนะครับตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะจัดทุกอย่างลงจานสวยงามแล้วครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าไส้ด้านในก็เป็นไส้ของผัดไทยแล้วก็ไข่ฝอยนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเมนูเปาะเปี๊ยะผัดไทยในรูปแบบของไทย with a twist ที่พลนำมาฝากนะครับ